วันนี้จะมารีวิวแป้งโดกันนะครับสนุกยังไงไปชมกันเลยอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยแป้งโดน้องฟ้ารีวิวเลยนี่เป็นสี
ชมพูค่ะ
อ่ะเปิดงามงามงามเปิดเลย
นี่ไงค่ะดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆ
อ่ะนกก็ประมาณไปอ่ะเก็บ ไปไว้ฝั่งนู้นมันก็จะอ่ะฟ้ารีบไปอีก
อันนี้ก็เปิดกันนะคะ
สีแดง
อันนี้ก็สีแดงนะคะมาผสมสีกันน้อยเดียวอะค่ะ
แป้งโดสีแดง อันนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะเพโดใช่ไหมเนี่ยเพโด
ใช่ค่ะ
ต่อไป
อีกต่อไป สีเขียวนะคะ
สีอะไรสีสุดท้ายใช่ไหม
สีสุดท้ายก็สีฟ้าค่ะ
สีเขียวครับไม่ใช่สีฟ้า
ใกล้ๆ สีเขียวนะคะดูใกล้ๆเลยค่ะ
มันนุ่มๆมากเลยนะครับแล้วมันเด้งๆด้วยนะครับเนี่ยเด้งๆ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 แบบนี้ครับ
เนี่ย ค่ะเนี่ยค่ะ
อ่ะใส
มันแดงๆดึงๆอะค่ะเดี๋ยวจะให้ดู
่ อันนี้เราไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
แดงๆดึงๆ
อันนี้เราไปซื้อที่ไหนมาครับ
รู้ไหมคะว่าไปซื้อที่ โลตัสค่ะ มันก็ประมาณนี้ค่ะ
โลตัส มันจะเป็นแบบนี้มันจะวางเป็นกี่บาทครับ49 บาทใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ซื้อมา3 กระปุก อันนี้เราเอากล่องอะไรก็ไม่รู้มาใส่ให้กล่องช็อกโกแลตที่มันมีจะแถม
กล่องบ้านนะคะ
ก็วัน
แถมตุ๊กตาบาร์บี้อะค่ะ อันนี้มันเรียงเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เรียง มาเอามาวางเลยครับ
นี่
วางเรามาเรียงกัน
นี่ค่ะเสร็จแล้วก็
เราได้แกะเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วค่ะโอ้
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะวางเรียงกันนะครับ
ย มันก็แกะได้นะคะ
เรียงก่อนครับ
เรียงตรงนี้กันละกัน
เอาเข้าในเลยครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวจะตัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
วันนี้ก็กดเคสไครด้วย5 2 4ค่ะ บ๊ายบายค่ะวูด
วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเติร์ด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 และ
ตาม ค่ะ
มันจะมีคำว่ากดไลค์ใต้คลิปนี้อีก และอย่าลื
ได้ค่ะ
มสับตะไคร้อีกในช่อง เลื่อนขึ้นคลิปมามันก็จะมีคำว่าตกลงติดไปเลยตุ้ม วันนี้เพโดบ๊ายบายนะครั
อันนี้ก็จะ
บ
สิเคียงข้างให้ได้ฮู้หัวใจ
กดติดตามที่ตรงนี้หรือกดกระดิ่งที่ตรงนี้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจาก the Fino the ฟ้า ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน นะครับ